ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันพุธที่แปดของเดือนตุลาคม ซึ่งตรงกับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็มาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าการที่เราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเรา ในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรจะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจาก เคหสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับตัวท่าน ในวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้การเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกันถ้าเป็นไปได้ ให้ท่านเดินหรือยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ ในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานก็ดีวันนี้ท่านจะมีงานมาหาท่านอยู่เรื่อยๆจะเป็นงานเก่าๆหรืองานใหม่ๆก็แล้วแต่ท่านจะมีโชคมีลาภทำอะไรก็จะมีความสำเร็จงานเก่าๆก็จะทำได้เรียกว่าไม่มีติดค้างอะไรงานใหม่ๆก็เข้ามาก็จะทำได้ ลุล่วงไปได้ด้วยดีนี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้คนรักคนใคร่ก็ดีเอาอกเอาใจพูดจาดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง วันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันอย่าลืมหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้ คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้ดีมีโชคมีลาภได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ ในวันนี้การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านเดิน เดินหรือยืนก็ได้หันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานเหมาะกับการค้าขายอย่างมากท่านลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้เรียกว่าเงินทองหาง่ายงานก็หาคล่อง ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้จะมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอีกด้วยในเรื่องของการเงินก็จะไม่เดือดร้อนวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ระหว่างตอนเย็นอาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดอาจจะทำให้ท่านนั้นต้องเดือดร้อน แต่ท่านต้องใจเย็นๆไว้นะถ้าหากว่าท่านใจร้อนอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟัน ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ประจำวันนี้ในเรื่องสีที่ดีสีที่ติดเนื้อติดตัวติดตนดีก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ ในวันนี้ในเรื่องของการเสี่ยงดวง ถ้าเป็นไปได้ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคาร ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานดีมากๆวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ๆงานเล็กงานใหญ่อะไรท่านก็สามารถทำได้ ในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายเข้ามาหาท่านอีกมากมายหยิบแล้ว ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง มีทั้งรายรับรายจ่ายในช่วงนี้ก็ถือว่าไม่เป็นไร ท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารจะมีเงินหมุนเวียนเข้าอยู่เรื่อยๆในช่วงของวันนี้ คนรักคนใคร่ก็ดีพูดจาดีทำอะไรให้ความคิดเห็นได้ในวันนี้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้คือสีขาว สีขาวจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์กับตัวของท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพุธประจำวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานก็ถือว่าดีวันนี้ท่านจะทำอะไรมีความสำเร็จจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ทำอะไรก็มีความรุ่งเรืองอยู่เรื่อยๆ ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าแล้วก็ออกอยู่บ่อยครั้ง แต่ท่านก็มีรายรับเข้ามาจุนเจืออยู่แล้วก็ไม่เดือดร้อนเพราะฉะนั้น ในเรื่องของ การเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้อาจจะจู้จี้สักหน่อยทำอะไรก็อยากจะเอาแต่ใจตัวเองจึงทำให้คนที่เกิดอยู่ในวันพุธนั้นเดือดร้อน ต้องใจเย็นๆอีกเช่นเดียวกันนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพุธประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ และสีที่ดีติดเนื้อติดตัวติดตนวันนี้คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลน่ะดี จะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนมีคนอุปการะแล้วก็มีคนสนับสนุน ท่านอยู่เรื่อยๆนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอังคารวันพระฤหัสประจำวันนี้ ในเรื่องของการเงินก็ดีการงานก็ดี วันนี้ถือว่าคนที่เกิดในวันพระฤหัสนั้นจะทำอะไรก็มีความสำเร็จ การเงินก็มีหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆ คนรักคนใคร่ก็ดีพูดจาดีให้ความช่วยเหลือปรึกษาหรือได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพระฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดในวันศุกร์กันบ้างท่านตื่นนอนตอนเช้าวันนี้ ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้คนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์จะมีงานเข้ามาอยู่เรียกว่าไม่ขาดสาย ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยทำอะไรในช่วงของวันนี้อาจจะต้องมีลูกน้องเข้ามาช่วยเหลือมิฉะนั้นท่านจะทำไม่ไหว ในเรื่องของการงานถือว่าดีในเรื่องของการเงินการทองก็ดีอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไร ในช่วงนี้จะเป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็มีคนคอยสนับสนุนท่าน นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง วันนี้ตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ ในเรื่องของสีสีที่ดีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาล สีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ให้กับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ในวันนี้ในเรื่องของการงานท่านต้องระวังละวันนี้ท่านถ้าหากว่า ท่านทำงานรวมกันก็ให้ท่านระวังความคิดเห็นหรืออย่าใจร้อนทำอะไรต้องนิ่งๆไว้เอาหูไปนาเอาตาไปไล่ไว้บ้างจะเป็นการดี ในเรื่องของการเงินการทองก็ถือว่าดีสองคนนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้น มีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงของ วันนี้ คนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ จะหยิบจับทำอะไรในวันนี้จะมีความสำเร็จในเรื่องของการงานก็ดีการเงินก็ดีคนรักคนใกล้ก็เอาอกเอาใจพูดจาดีวันนี้ ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในเรื่องของการเงินการงานสรุปโดยภาพรวมแล้ววันนี้เป็นวันที่ดีของท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านในวันนี้จนครบเจ็ดวัน ก็ขอทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี